สวัสดีทุกคนนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะพาไปชมเกมเกมหนึ่งแหละ มันอยู่ใน เอ่อเขาเรียกอะไรนะ ในในแอป Luck Lucky Time สักอย่างหนึ่งนะคะ ก็ชื่อเกมว่า Mask Max Mask Man อ่ะ รอโหลดสักครู่หนึ่งนะคะ โอเค ไป เกมนี้มันจะเป็นลักษณะของการ เอ่อ ไปอยู่ในใน area เดียวกัน แล้วก็ในเข้าไปเล่นเกม เอ่อ ในหลายๆคนนะพร้อมกันอะ อ่ะ เดี๋ยวเพื่อนๆดูนะคะ นี่ โอเค สิบ สอง สี่ ห้า สิบคน ซึ่งก็เป็นคนที่เขาโหลด โหลดแอปตัวนี้มาแล้วก็มาเล่นเกมแบบนี้นะคะคล้ายๆกัน อ่า โอ้ย ไป อ่า นี่ก็คือตัวของตันตัวนี้ นี่ มา เราก็คือกติกาก็คือชนให้ ให้เพื่อนนะคะ ออกไปจากเกมโดยการที่บัมเลยนะคะ เหมือนรถบัมอ่ะ อีให้ตกน้ำตกท่าไปเลย เราจะต้องเป็นผู้ชนะ ใน ในวันนี้นะคะ เราจะแท็บด้วยการใช้นิ้ว หมุนหมุนหมุน อ้าว วันนี้เร็วมาก เพราะว่าเรามีตัวสปริงแบบทุกคนคือเห็นไหมคะ ตัวหางอ่ะ คือแบบว่าความเร็วสูงมาก ต้องระวังมาก ต้องแบบ โอ้ย มันก็จะเด้งออกเห็นไหม บางคนก็ตัวใหญ่มากเลย เพราะ เพราะว่าเขาแบบ เรียกว่าชนเพื่อนไปเยอะจนตัวเองใหญ่อะ เออ เราต้องทำยังไงก็ได้ให้เราอยู่เป็น the winner ก็คือไม่ <laughs> Oh my god เรียบร้อยไปเลย โธ่ ทุกคนดูสิ รางวัลที่เก็ต ที่เก็ตวันนี้ก็คือ เก็ต เอ่อ เพชรได้รับไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เพชรนะฮะ อันนี้ถามว่าเล่นแล้วได้อะไร ก็ไม่ได้อะไรนะฮะ <laughs> เออ อันนี้มาแนะนำแบบ เออ อาจจะดูแบบติ๊งตองอยู่เด้อเกมเนาะ แต่ว่ามันมีผู้แข่งแข่งขันน่ะนะคะ ผู้เข้าร่วมการแข่งขันของเราอยู่ใน อยู่ในเกมด้วย อันนี้ก็จะคือเป็น loser ไป อ่ะ
วิธีการฝากเงินและถอนเงินกับไร
อ่ะ ไม่ใช่ละ อันนี้ อ่ะ ปิดไปก่อน เดี๋ยวเข้าไปเจอนะคะ เดี๋ยวจะต้อง